ผมของคุณเนี่ยเริ่มยาวขึ้นแล้วนะคุณรู้ไหม
คุณรู้ไหม
เนี่ย your hair now อ่ะเริ่ม long hair แล้ว
You want
long hair
now?
yes now เริ่ม long hair แล้ว3 cm แล้ว
<laughs> You like?
yes
Chop?
before ประมาณนี้
One year, one year. Wait.
wait one year how
แป๊บหนึ่ง
จะเอาประมาณไหน one year เท่านี้
One year.
เอาก็ประมาณ one year คือยาวเท่าไหร่
Maybe
เท่านี้
one year แป๊บหนึ่ง here.
ถ้า 2 year
อืม
2 year
2 year? No, no, no. One year.
one year ไม่ก็โอ้
Yeah.
2 year ได้ไหม
Because I'm very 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 건강하다 그 뭐지?
ไม่ชอบสระหัว
ไม่ มันไม่ดีต่อสุขภาพ
ผมยาวเกินเพราะว่ามันไปดึง
สุขภาพดีสุขภาพดีเออ
สุขภาพดี My hair สุขภาพดี
เออผมสวยผมสวย
And
คือถ้ายาวเกินเป็นไรนะ
ไม่รู้เขาบอกแค่ว่าผมยาว
ยาวเกินเป็น long hair
ประมาณนี้มันสุขภาพดี long hair สุขภาพดี
เพราะว่าถ้ายาวเกินเดี๋ยวแบบสารอาหารยิ่งกินไม่ดีเนี่ยมันเลี้ยงไม่ถึงเอางั้นเป็นว่าพี่แซมเนี่ยคือไม่มีสารอาหารเหลือแล้วเด็ตอนเนี้ย ผมพี่กินสารอาหารไปหมดแล้วเด็
ใช่
แต่ผมจะบอกให้จริงๆนะครับสำหรับใครที่ไว้ผมยาวแล้วไม่ได้กินสารอาหารที่ถึงเนี่ยปลายๆมันเนี่ยจะเสียเหมือนผมมาตอนที่ไว้ยาวเลยก้นลงมาเงี้ยมันจะเสียอยู่ยาวเลย อยู่สมายเซมชาลีเนี่ย แก๊งนี้โคตรเถื่อนนะดูเด็
Every day my car.
มาวันนี้ผมจะทดลองนี้หน่อย นี่สิ่งที่ผมจะบอกให้นะครับผม เฮ้เฮ้เฮ้อันนี้
เอเอเอ
วันนี้แป๊บนึงผมจะบอกให้ตัวนี้
อู
คือใช้งานง่ายพี่เธอครับอันนี้คืออะไรครับผมตัวนี้นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์
สติกเกอร์
สติกเกอร์แปะแล้วคือยุงไม่ชอบคือยุงจะไม่ชอบเพื่อนๆอยู่หลายชั่วโมงเลยต้องบอกว่าอันนี้ใช้งานง่ายยังไงนะครับดีนะครับปลอดภัยต่อเด็กแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับหลายคนอาจจะไม่ชอบการฉีดสเปรย์
แปะไปที่เสื้อของอาเธอร์ได้เลยค่ะ
อันนี้คือแปะนี่เลยอ่ะสมมติ
แต่บนสิ่งของก็ได้
แปะเสื้อเลย
เพื่อนๆหอมด้วยเป็นกลิ่นตะไคร้อ่อนๆนะครับต้องบอกก่อนว่า
เป็นออร์แกนิกนะคะเป็นธรรมชาติ
เป็นออร์แกนิกออร์แกนิกคือปลอดภัยใช้ได้ปลอดภัยแน่นอนผมจะบอกก่อนว่าราคาเท่าไหร่ขอถามก่อน
เออเนี่ยขาย
เป็นเซ็ตคู่กัน
คู่ค่ะ
เซ็ตคู่กันแบบนี้
225
225 บาทแบบนี้อันนี้ได้ประมาณกี่ชิ้น
นั่น48ชิ้น
48 ชิ้นคือเยอะมัน
นี่ 48
8 ซองต่อหนึ่ง
ถ้าเป็น
ชิ้นกล่องหนึ่ง
กล่อง
เยอะมากนะเพื่อนๆคือถ้าเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยใช้งานได้ดีเลย แล้วก็ใช้งานได้กี่ชั่วโมงครับ
8ชั่วโมงค่ะ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ผมจะมาบอกแบบนี้ก่อนอ่ะพี่เธอแปะให้เพื่อนๆดู สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากแบบว่าไล่ยุงคือไม่อยากให้ยุงเกาะตัวลูกๆของเพื่อนอ่ะแปะที่เสื้ออย่างนี้ได้เลย
แปะเสื้อเลย ในนี้ยุงก็จะไม่บินมาเลย
อาจจะแปะทั้งสองอันก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับออร์แกนิกปลอดภัยต่อลูกของคุณแน่นอนนะครับผม
ทำจากธรรมชาติ 100% นะคะ
กดสั่งซื้อได้เลยนะใครเผื่อไม่ใครไม่เคยใช้ลองใช้ดูได้
ตัวนี้สองที่น้องแน็กถือนะคะเนี่ย1กล่องกับตัวสีสเปรย์กันยุงนะคะ2อันเนี้ยค่ะอันนี้1กล่องจะได้48ชิ้นบวกสเปรย์1อันนะคะราคาก็คือ540ตอนนี้ของพี่เปิ้ลลดเหลือแค่225
เท่ากัน ลดเยอะมาก
เก็บคูปองด้วยนะคะเหลือแค่225บาทนะคะได้ทั้งหมด2อย่างอันนี้48ชิ้นเลยคุ้มมากๆพี่เปิ้ล F ไปแล้ว
แต่ที่สำคัญวันนั้นวันนี้นะฮะผมขอมาเยี่ยมย้ำขายนิดหน่อยเพราะวันนี้คุ้มมาก อันนี้คือมีซองใหญ่มายัง
ใช่
ซองใหญ่หมด
อ่ะซองใหญ่หมดแล้วก็คือวันนี้ผมมาขายซองเล็กเนี่ยกามินอันนี้
เกลี้ยงเลยซื้อเยอะมาก
มันคุ้มมากๆนะคะ
ดีไหม
กามินเวทิชจริงๆดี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 
คือกามินเนี่ยใช้ประจำนะครับผมตัวทิชชู่แบบนี้เพราะว่าหนึ่ง
ทิชชู่
มันดีกว่าทิชชู่ที่มันเป็นแห้งๆอ่ะเพราะว่ามันใช้เช็ดเนี่ยแล้วมันรู้สึกว่ามันสะอาดนะครับผมแล้วก็คือ8ซองเล็กแบบนี้ใช้ได้นานนะเพื่อนๆสำคัญสุดเลยนะ8ซองนี้100 บาทถูกมาก
จริงๆถูกมากๆ
100 บาทนี่คือถูกมากๆนะเพื่อนใครที่ใช้
이건
100 ไม่แพง เพราะว่าได้เยอะมากแล้วคือข้างในเนี่ยเนื้อทิชชู่เนี่ยเป็นเนื้อทิชชู่ที่ดีด้วยนะครับแล้วคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปเช็ดอะไรได้บ้าง เช็ดได้อะไรได้บ้างถ้าอย่างเด็กๆอ่ะเธอ
เช็ดหน้าก็ได้นะคะเช็ดตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะทำจากน้ำแร่บริสุทธิ์ 99.9%
คือสะอาดปลอดภัยแน่นอนและที่สำคัญคือดีด้วยนะไฟดับนะครับผมแป๊บนึงก็คือตัวนี้เนี่ย
อ่ะ ตัดตกแป๊บเดียว
คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เช็ดอะไรก็ได้ อุปกรณ์สิ่งของต่างๆที่เพื่อนๆแบบว่ามันมีความมีคราบสกปรกอันนี้คือเอามาเช็ดได้เลย
เช็ดได้ทุกอย่างเลย
เช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดแขนแล้วก็ใช้เช็ดเด็กแรกเกิดได้ด้วยแปลว่าปลอดภัย่มากๆนะครับและที่สำคัญย้ำ
ใช
ไร้สารเคมี
อีกทีนึง 100 บาท100 บาทนี่คือถูกมากๆเลยนะ
100บาทถูกมากมากถูกมาก
ได้ 8ห่อใหญ่ห่อหนึ่งมี 22ชิ้น
คนจริงๆซื้อ ทุกคนองของผลิตภัณฑ์
อ่ะ
แบรนด์อองคอง
ที่ดีต่อผิวและยังดีต่อโลกของเราดีต่อผิวดีต่อโลกดีต่อใจ
เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ผู้สูงอายุใช้ได้นะคะปลอดภัยทั้งครอบครัวแน่นอน
100 บาทจริงๆถูกมากมากถูกมากมากทุกคนซื้อเยอะนะคะไปตังด้วยนะคะ
ไม่แพงเลยถ้าผมจะบอกให้ว่าไม่แพงก็อันใหญ่อะคือขายหมดแล้วอะเพราะว่ามันน่าใช้จริงๆนะครับห่อใหญ่แล้วก็ห่อเล็กเนี่ยคือน่าใช้ด้วยเพราะว่าใช้ดีแล้วก็คือพกพาได้ด้วยดีมากๆเลย แล้วก็มีอะไรอีกพี่เปิ้ลที่ว่าวันนี้แนะนำอยาก ให้ขายเพื่อนๆได้
Face and body.
เซต
ค่ะ
รู้
นี้เลยค่ะพี่แน็ก
ไซส์เซ็ตน้องแน็กค่ะเซ็ตถัดไปเลยค่ะ
เซตนี้ยังไม่ได้ขายเซตนี้เลย
Face body.
อ่ะ เซตนี้
ได้ 5ชิ้นเหมือนกันเซตนี้
เป็น SOS สู้แดดนะคะ เซ็ตสู้แดดเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ
เซตนี้5ชิ้น
ค่ะ
5ชิ้นก็คือต้องบอกก่อนว่าพี่ช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อยก็คือตัวนี้เนี่ยคือมีห่วงยางห่วงยางนี่ก็เป็นแบบนี้ที่เพื่อนเห็นนะครับห่วงยางนี่เวลาไปซื้อมันก็เป็นร้อยอยู่แล้วนะเซตนี้ราคาเท่าไหร่ทั้งหมด
เดี๋ยวนะคะดูในไลฟ์ก่อนนะ
ได้กี่ชิ้นอะ
5ชิ้นค่ะ
5 ชิ้น 1 2 3 4 5 ชิ้น
530 บาท
530 บาทผมจะบอกว่าไม่แพงเลยเพราะว่า1ครีมกันแดดที่หลอดใหญ่ขนาดนี้นะครับผมมารวมกันเนี่ยในเซตเนี้ยไม่แพงจริงนะตัวนี้คือเวลาเพื่อนๆที่จะไปออกแดดนะครับผม
ใช่
SPF 30 PA ตัวนี้คือไปใช้ได้เลยใช้ทาก่อนออกแดดได้เลยนะครับผมปลอดภัยต่อเด็กต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะอันนี้
อันนี้ตัวที่พี่แน็กถามว่าทำไมห้องหอมจังพอมาตัวนี้เลย
อันนี้
ใช
อ๋อ่ ที่ทำหก
เพราะว่า
เป็นแชมพู
ใช้ยังไง
มันเป็น
body wash นะคะ
ใช้อาบได้ก็สระผมได้
อาบน้ำสระผมได้
อันนี้คือได้ทั้งอาบน้ำทั้งสระผมที่สำคัญคือปลอดภัยต่อเด็กแน่นอนนะครับผมสินค้าของเราวันนี้เป็นสินค้าที่เหมาะต่อผลิตภัณฑ์ต่อเด็ก
หอมมาก
2 ขวบขึ้นไปนะคะเซตนี้เหมาะสำหรับเด็ก2ขวบขึ้นไปนะคะ
ผู้ใหญ่ใช้ได้ด้วย 2 years ขึ้นไป
ใช่
ปั๊มโชว์หอมหอม
ตัวอาบน้ำ นะคะ
My Home
โอ
เป็น
เนี่ยหอม because ส้มโอทำหก
้
ตัวอาบน้ำสระผมนะคะเป็นเนื้อเจลนะคะสูตร
เต็มมากเลย
anti-bacteria เหมาะสำหรับเด็ก2ปีขึ้นไปขนาด 500 ml
จริงๆหอมมาก
ชอบมากๆ
ๆ
แล้วก็จะมีโลชั่นบำรุงผิวนะคะแล้วก็จะมีโลชั่นกันแดด
ไอจัง
SPF 30 นะคะเหมาะสำหรับเด็ก6เดือนขึ้นไป
กามินแชมพู
แล้วก็จะมีถุงผ้าอองฟองแล้วก็จะมีห่วงยางสีฟ้าที่น้องอาเธอร์
แชมพู หอมมาก
นะ
น้องอาเธอร์โชว์ห่วงยางสีฟ้าด้วย ลูก
I know, I know, I know.
อ่า
กามินถูให้ดูว่ามันหอม
ใช่
Body wash and shampoo จริงๆจริงๆจริงๆหอมมาก
หอมมากหอมทะลุกล้อง
ใช้อาบได้แล้วก็สระผมได้นะคะ
ตัวนี้คุ้มมากนะคะปกตินะคะเซตนี้ 1,125 ลดไป 53% มีเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ พี่เปิ้ลขอย้ำว่ามีเฉพาะในไลฟ์ทุกคนสามารถซื้อได้
ราคาพิเศษสุดๆนะคะ
ใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ มี5ชิ้นเพื่อนๆกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่เปิ้ลขอทิชชู่ให้อยู่นะคะแป๊บหนึ่ง ทิชชู่หมดทุกตะกร้าเลยค่ะ
เพราะมันคุ้มมากจริงๆนะคะ
มันคุ้มอันนี้เติมหลายรอบแล้วค่ะเดี๋ยวดูพี่เปิ้ลเติมให้อีก
จากราคา 245 บาทลดเหลือ100 บาทเท่านั้น
ใช่
กามิน test โลชั่น
Test lotion, yes. Yeah.
ถ่ายแพ็คหกเลยครับแพ็คสามเลิกถ่ายแล้วครับ
Double moisture lotion. ว้าวน่ารักแพ็กเกจ SOS อันนี้ SOS SOS
ตัวนี้นะคะเป็นโลชั่นสูตรอ่อนโยนนะคะ
โอ้
ใช่ หน้าตาเป็นอย่างนี้
ช่วยดูแลผิวได้ถึง2เท่านะคะกลิ่นหอมม ก เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะ
Home all
หอมไหมกามิน
home same. You can?
ไม่เปลี่ยนเพลงให้กูอ่ะ อ๋อ จะซ้อมร้องเพลงเก่าหน่อยชั่วโมงจริงจังหน่อย
숨
โอเค
แบบห้ามหยุดพูดเลย
춘
พีเทอร์ลอง
โอเค
숨
โลชั่น
ขายทีละอันไล่ไปเลยพี่เธอว่าแต่ละอันดีอย่างไรบ้างเด็กใช้ยังไงปลอดภัยได้บ้างลอง
춘 ทุกคน 숨 춘
หอมหอม
จัดเลย
Baby 찰리
Baby
second 찰리
Baby ชัน
เนื้อเขาดีจริง
นิ่มนวลเนี่ย หลบไปต้องแค่นั้นเลยภาคค่ำนะครับผมขอกินมะม่วงแป๊บนึงมะม่วงเนี่ยเจ้านี่ผมจะบอกให้ว่าอร่อยมากยูโน่เนี่ย
มะม่วง Mango แม่ละ mango เลย
น้ำลายสอ นี่โจกึมซอส very อร่อย
소스 마요네.
อ่ะซอสมาก
Only
ต้องบอกให้ว่า just now you eat ปลาร้า yep just now เมื่อกี้ last time you eat อะปลาร้า
ปลา ร้า 먹 ปลาปลาร้า
빨라
먹 었어요?
ใช่ไหม
아까 먹었어요.
ต้มปลาร้า
아까 저녁 먹었어요.
Noodle and
noodle and ปลาร้า noodle ก็คือไอ
파시유.
ผัดซีอิ๊วกินผัดซีอิ๊วกับ
เนี่ย ไอน้ำปลาร้า
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนนะเขากินไม่เป็นนะผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ พี่หมิวเอาเข้ามาในบ้านน่ะ กินเหม็นแบบมากเลยแต่ตอนหลังกินได้แล้ว <coughs> มาพูดถึงอาหารที่เขาเพิ่งกินล่าสุดแล้วคือเริ่มกินได้แล้วลองถามเขาหน่อยอะไรเผื่อเขาจำได้แต่พอถามปุ๊บจำไม่ได้หรอกแบบเนี้ย
지금 뭐 안 먹고 싶은 거 있어요? 그 좋아하는 거 있어요?
안 먹고 싶은 거?
아, 좋아하는 음식
가민 첫 food. 첫 food.
ชอบอาหารอะไร
อ่ะไม่คือต้องบอกนี่ก่อน
ชอบอะไรแล้ว
อันนึงเลยที่ว่าตอนแรกเขาไม่กินเลยจริงๆนะคือส้มตำปูปลาร้าตอนหลังนะครับผมตักกินส้มตำปูปลาร้ากินเยอะมาก you know you remember ส้มตำ ปูปลาร้า first time you eat อ่ะ you say very very smell not good Now eat
เอาอีก
eat eat ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากนะตอนแรกคือแบบว่าไม่ชอบอะไรตอนนี้คือกินทุกอย่างเป็นหมด ไม่ว่าจะเป็นผักก็กินเป็นเกือบทุกอย่างแล้ว แล้วก็กินส้มตำคือปูปลาร้าแล้วตอนเนี้ย
กินผักด้วยเหรอ
กินผักด้วยพี่
ยาแช่ด้วย
อืม
Vegetable ชอบชอบ like 뭐 처음에 태국에 왔을 때 그 향신료를 제가 못 먹어서 향신료 향이 너무 강해서 모든 음식이 그래 서
ตอน อะไรอ๋อ
มีทุเรียนนี่แหละที่ยังไม่กิน มีทุเรียนที่ยังไม่กินเหมือนเดิม
ดูเรียนดูเรียน
ทุเรียนยังไม่อร่อย
ดูเรียน
두 리안은 처음 먹자마자 맛있었어요. 기억이 나요. 처음 먹자마자 냄새가 너무 고약하고 사람들이 너무
กินครั้งแรกอร่อยมากชอบจำได้
อ่ะอะไรวะ
안 좋아하니 까.
งงไปหมดละ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ชอบ
เออ
근데 그래서 이제 좀
ครั้งแรกวันนี้เขามาครั้งแรกอ่ะ
겁 나지 만 도 전을 해봤어요.
วันแรกกินอะไรเจ๊ปูก็สั่งของอย่างดีมาไม่มีใครกินสักคนเลยผมเห็นวางทิ้งหมดเลยเสียดาย
ถาดละ2,000
เป็นหมื่นนะสั่งทุเรียนมาไม่มีใครกินสักอันไอ้เบสบอกน่าเสียดายมากย้อนได้นะเราจะกินกันแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยเนาะ ครั้งที่สองมาก็ยังไม่ชอบทุเรียนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่กินทุเรียนแต่ว่ากลายเป็นส้มตำปูปลาร้านะครับไม่ใช่ส้มตำไทยนะตอนแรกคือส้มตำปูปลาร้าคือเหม็นมากนะครับตอนนี้คือกินแล้ว
두리안 알아요?
ส้มตำ
แล้วก็ไอเนี้ยต้มปลาร้าวันเนี้ยผมอยากรู้วันนี้เขาทำน้ำปลาหกหรืออะไรต้มปลาร้าคอแห้งหมดเลย อร่อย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 มาก พี่ก็บอกว่าให้เติมน้ำหน่อยแล้วก็ต้มใหม่ใช่ไหม
ใช่
แต่กิน
ลองยัง
ฮะ
ลองทำยังคะ
ยังเลยกินแบบทั้งอย่างนั้นไปอร่อยมาก
저 두리안을 태국에서 한국으로 보낼 수 있어요? 태국에
เราส่งทุเรียนไปที่เกาหลีได้ไหมนะ
ได้แหละคงมีวิธีส่งอยู่แหละ เพราะว่าส่งนอกหรือว่าจริงๆอ่ะผม
인
เขาน่าจะมีขายนะ
ว่า ในเกาหลีอะถ้าหาดีๆอ่ะมีขายทุเรียนอยู่
แต่น่าจะ
My mom want
อ่านอยู่
두리안.
ไม่ต้องส่งหรอก
My mom want เหรอ
คือคุณแม่
My mom want
ของเขาอยากลองกิน
อยากลองไง
อ๋อ
แต่ผมว่าในเกาหลีอ่ะ
อ๋อไมมามอนเธออ๋อไมมามอน
Yes.
ถ้าหาซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆจริงๆอ่ะน่าจะมีที่ว่านำเข้าผลไม้
있을 것 같은 데
망고스틴, 두리안 이런 걸 안 파니까
อ๋อ
한국에는 안 파니까.
ปกติที่เกาหลีจะไม่ขายมะม่วงหรือว่าทุเรียนไม่ใช่ผลไม้บ้านเขา ไม่มีอะค่ะ
그러니까 온라인으로 이제 구매하려고 해도 엄청 100만.
น่าจะไม่มีห้างเจ
แต่ว่าซื้อออนไลน์ก็คือจะแพงมาก
อืม
My mom want.
บอกแม่มานี่
ใช่เพื่อนๆบอกว่าให้คุณแม่ you ก็
ออก มา
next month mom come Thailand เนี่ย
โอชิ รัม
go to Thailand eat in Thailand good good ขำอะไร
อืม
Mom,
พามาดิ
mom come Thailand.
เออบอกทำไทยเลย
I want when free day. I invite mom.
ต้องบอกว่าถ้าผมจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมผลไม้หลายอย่างที่บางประเทศเนี่ยคือไม่ได้มีต้นกำเนิดที่ประเทศนั้นเลยไม่มีขายจริงๆไม่ใช่ไม่มีขายนะครับผม ถ้าหาดีๆร้านที่ขายผลไม้ไทยในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นจีนอะไรเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับผมแค่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องหาแล้วก็ต้องยอมรับในราคาที่
มีแต่อาจจะราคาสูงหน่อยนึง
สูงขึ้นหน่อยก็คือ อร่อยผลไม้ดีๆอีกอันนึงที่กามินชอบคือที่ชอบและยังชอบอยู่คือมังคุดมังคุดกับ
มังคุดมังคุด
ล่าสุดเงาะ
เงาะ
เงาะ
와
คือปันกันเสร็จ
망고스틴 จริงๆ อร่อย
อ่า
But 못 too much.
มดเยอะแต่ยังอร่อย
When they I don't know 아 맛이 이상한 거예요. ไม่อร่อย
ตอน
ไม่อร่อย because มด
왜
แต่กินแล้วมันไม่อร่อย
and 샤프
ไม่ มด
못 too
มด too much
อ๋อมันเป็นมดเต็มเลย
much.
มดเยอะมากส่วนใหญ่แล้วมดที่อยู่ในผลไม้พวกนี้เป็นมดตูดเหม็นนะก็เลยเป็นกลิ่นที่นี่หน่อย
กินมดเข้าไปเยอะ
เหม็น
Yes,
next time you eat มังคุด
protein.
you ต้องเอามาอัด and เคาะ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  ผู้ช้ำอดกิน
하나에서 엄청 많이 나왔어요.
ในหนึ่งลูกอ่ะมีเต็มไปหมดเลย
여기 손에 기어다니고 있었어요. 몰랐어 요.
ว้ายขนลุกแบบ
그래서 저는 모 르고 먹었어.
วิ่งเต็มแขน วิ่งอยู่เต็มแขนเต็มขา
แต่ลำไยเนี่ยจะบอกให้ว่ายังไม่ชอบเพราะว่าผมลองให้กินทั้งน้ำลำไยแล้วก็เป็นลำไยไม่ชอบไม่รู้ทำไมแต่ว่าลำไยเนี่ยน้ำลำไยเนี่ยอร่อยมากผมชอบกินมากแต่ว่าเขาไม่
ลำใหญ่
ชอบ
ชอบของหวานหรือเปล่าคะพี่
까민척?
ของหวานทานก็좋아해요
아한? 단 거? <laughs> 단 거 안 좋아해요.
กามินไม่ชอบของหวาน
I'm my top one.
ชอบ
ไม่ชอบหวาน
บอกว่าไม่ชอบหวานไม่ได้เพราะว่าน้ำแตงโมไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหน sweet แค่ไหน eat watermelon you very like
Watermelon is 그냥 just 그냥 그 과일이잖아요.
อ๋อมันเป็น
근 데 거기에 막 이제 찰리는 막 설탕도 추가하고 막 엄청 많이 막 더 달게 아 뭐지? 200%로 먹어요, 찰리. One, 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 very one.
ชา ชาลีสั่งหวาน200%
ทุกคน ทุกคน do you know my upload video see? 찰리 say 가민 초콜릿 라떼, 초콜릿 라떼.
ซี
Very very sweet but no sugar. How can you can? 아, 오케이.
แทนนี่
징.
ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมการสั่งโกโก้ที่ ขอแบบน้ำตาล 200% แต่ไม่หวานเอ้ยไม่ใช่หวานแต่ zero sugar I want drink chocolate very very sweet but no sugar
ไม่หวาน หวานแต่ไม่
Yeah. Chocolate is just too much sugar.
จริงๆแล้วก็คือ
Only sugar.
น้ำตาลเทียมใช่ป่ะ น้ำตาลเทียม แล้วก็พกน้ำตาลเทียมไป
นี่
อืม
ใช่จ้ะ